เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,830 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายนะครับ เฉลี่ยเนี่ยมันมาจากเงินสมทบฐานเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง 60 เดือนมาบวกกันแล้วหารด้วย 60 ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะเอามาบวกกันได้นะครับ แล้วก็หารก็จะเท่ากับว่าเงินเฉลี่ยของคุณเท่าไหร่ แต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ เพราะฐานเงินสมทบของประกันสังคมไม่เกิน 15,000 นั่นเองนะ ส่วนกรณีการนับจำนวนปีนะครับ ว่าคุณส่งประกันสังคม ส่งเงินสมทบมาจำนวนปีเท่าไหร่ เราก็ต้องเริ่มจากวันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป คือเริ่มนับจากช่วงงวดนั้นนะครับ เป็นต้นไป เพราะว่าประกันสังคมเริ่มเก็บเงินสมทบนะครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2541 นั่นเอง เท่ากับว่าประมาณ 24 ปีนะครับ เงินบำนาญชราภาพที่เราจะไปคำนวณกันนั้นนะครับ เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนขึ้นไป ก็จะได้รับบำนาญชราภาพ 20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก 1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับเงินบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เราไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,830 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะครับ วิธีการคิดนะหาส่วนเกินก่อนนะครับ เอา 180 นะครับ หรือ 15 ปีนะ เอาเงินสมทบของเราตั้งลบ 15 ปี เท่ากับ 20 ปีส่วนที่เกิน 20 ปี ส่วนที่เกินไม่หายไปไหน มันนำมาคูณด้วย 1.5 นะครับ ก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนั่นเอง 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมที่เราต้องได้รับอยู่แล้วนี่ บวกกับ 30% เป็น 50% 50% ของ 7,830 บาท เท่ากับ 3,915 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเองส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 7,830 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน คิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปี ส่วนที่เกิน 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 7,830 บาท เท่ากับ 3,328 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 7,830 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนที่เกินมานะครับ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 7,830 บาทนะครับ เท่ากับ 2,741 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 7,830 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 10 เท่ากับ 5 ปีส่วนที่เกินมานะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 7,830 บาท เท่ากับ 2,153 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนั่นเอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 7,830 บาทนะครับ 15 ปีก็ 20% คูณได้เลย 20% ของ 7,830 บาท เท่ากับ 1,566 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อันนี้คือตารางนะครับในกรณีจำนวนปีอื่นๆนะครับของเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,830 บาท ก็จะได้รับบำนาญตามตารางนี้เลยนะครับ ลองไปคำนวณเองนะครับจาก สูตรของประกันสังคมที่ให้เอาไว้นะครับ ลองไปคำนวณเอง แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเช็คสิทธิ์ประกันสังคมยังไง เช็คว่าเราส่งกี่งวดกี่งวด หรือมีงวดที่ขาดใดบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะไปเช็คได้ผ่านแอดไลน์ประกันสังคม SSSO ไทยนะครับ สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลย เพื่อเช็คสิทธิ์นะครับ ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ นะครับ เช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ สิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบงานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆ สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาได้เลย เดี๋ยวเราไปตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ